นี่มันจูบหาอย่างบะ
โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่
มาครับ อันนี้เราจะมาเริ่มเกมกันเลย เกมคาบเหรียญนะครับ ใจ๊ปากหื้อเป๋นประโยชน์นะครับ ถึงจะมีเขี้ยวก็จ้าง บ่มีเขี้ยวก็จ้างนะครับ ห้ามใจ๊มือเด็ดขาด เอา เริ่ม เดี๋ยวผมจะนับนะครับ หนึ่ง สอง สาม ฟังเสียงผมไว้เนอะ แล้วทีนี้ผมจะใจ๊เวลาประมาณ 1 นาที ในก๋านเอาปากคาบเหรียญ 1 นาที ถ้าใครคาบได้นักคนนั้นก็ชนะไป ได้เงินรางวัลไปเนาะ โอเค พร้อมกันหรือยัง
โอเค
เอา เงยหน้าขึ้น 40 องศา เงยแหม เอา เริ่ม เอา เอา เริ่ม เริ่ม มา มือมานี่ มานี่ มานี่ มือ โอ้ย สองเหรียญแล้ว เอา เงยหน้าขึ้น เอา เงยหน้าขึ้นเลยครับ เอา เอา ไป ไป ปล่อย ปล่อยนี่หยัง
เอา ไอ้ห่านะ ปากมันเลียปากให้อะ
ว่าไปเลย เอาใหม่ มันบ่ได้เด้อ ลุงชัย ลุงศักดิ์ไปเล่นเกม เอาใหม่ เดี๋ยวขอกำ เอาใหม่ เอาแต๊ๆ ถูกไหมเด้อ เข้ามาใกล้ๆ ฟังเตื้อ เข้าใกล้ๆ ห้ามหนีหน้า เงยหน้าขึ้นมาครับ เงยหน้าขึ้นมา เอา เริ่มครับ เริ่มครับ เพไป ผ่อเหรียญตวย ไปใจ๊มือ ไปใจ๊มือ ลุงชัย เอา เอา ค่อยๆ ถ้าใครได้เหรียญก่อนนะครับ โอ้ย ลุงชัยไปเปิดเนอะ เอามือลง เอา เอา ใจ๊ความสามารถเอา เอาละ เอาละ เอา มานี่เลยเหรียญ ลุงชัยได้ละหนึ่ง ลุงศักดิ์เอาเลย ลุงศักดิ์เอาปะแต๊อะ
เอ๊ะ ให้วางนะ เอ๊ะ
โอ้ ไปเลย ไปใจ๊มือ ไปใจ๊มือไปได้
อ่ะ ไอ้ห่าเอ้ย
ค่อยๆ เอาลุงชัย ลุงศักดิ์เข้าใกล้ๆ ไปหนี อี้ตึงบ่ได้เหรียญ ลุงศักดิ์ต้องคาบเหรียญตวยก้า ลุงศักดิ์ครับ
แล้วหัวมาโจนนี่อย่างกั๋นเนี่ย
ลุงศักดิ์มันถูอะ มันบ่คาบอะ ลุงศักดิ์ เอาคาบหน่อย
เอา มันมามีหัวยังสัมผัสเนี่ยมันได้เลยครับ แล้วก็คาบอะ
ลุงชัยมันสู้เนอะ เอามา สองเหรียญละ สองเหรียญละ เอา
ที่มันใส่คอให้ไง ให้วางเนี่ย
สองเหรียญละ เอา
เอ้ย เอ้ย อะไร
อู้ไปเลย อู้ไปเลย
เนี่ย
ไปใจ๊มือ ลุงชัยไปใจ๊มือ
แล้วก็มุ่นหัวมาโจนติ๊กๆ อะ
แต่ลุงศักดิ์มันมุ่นอะ มันบ่เอา มันบ่ตั้งใจ๋เอาแหละ ลุงศักดิ์
อะไร
ลุงชัย
อะไร เฮ้ยฮะ
ลุงชัยได้ละ
อะไร
อะไร เหรอ
เอามือ ลุงศักดิ์ไปยูค่ะห้ามยูห้ามยูลุงศักดิ์มันมุ่นอ่ะ
ไม่รู้อะอย่างอ่ะ
ลุงศักดิ์มันเล่นมุ่นมันมาได้มันมาเอาปาก
เปลี่ยนขี้ห้อง
ไอ้ยังไง
สุยพอดีนะไอ้ห่านะอ่ะเปลี่ยน
ผมเป็นกรรมการน่ะ
หาอย่าเป็นกรรมการนะ เนี่ยลองก็หันมาได้อ่ะ แต่ให้
พอลุงศักดิ์เล่นบัดจ้างไม่เหรอ
แม่น
ลุงชัยมันยังได้
อ๋อปิดตา
เอาหนวดออกก่อน ห้ามเอามัดหลังเลยบอ มัดหลังเลยบอ
มัดมันเอามัด
เอายัง
มือเนาะ นี่ไหนเหรียญ
โอ้ตารุดหน่อยมา มีแค่หนวด
นี่ไหน มีไหนบ้าง
นี่มันจูบแพ้อย่างปะ
มันบอกหันอ่ะมาห้ามใช้มือห้ามมือหนึ่งเหรียญละถ้าชนะได้
500 500
โอเค
จูบแพ้อย่างวะ
ห้ามผ่านเอาไปหันที่ไหนเนี่ยเอาไหมมา โอ้ยเอาไหมเอาไหมเอาแต่มันยาผมอย่างอ่ะ
ไปอะไรกัน
มันบอกเอามือค่อยหลังอ่ะเอามือไว้ทางหลังอ่ะ มา พี่ตา
ปิดตา
เนี่ยผมกับเจ๊โกงเหรอมา มา เป็นไงอ่ะแล้วใครชนะมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย เห็นอย่างป่ะ จูบหาติ๊กติ๊กป่ะ
ผมไปหัน
แห่อีหยัง
ผมไปจะหันลุงชัย
ก็หาก็มาหันเหมือนกันนะ
เอา
เออ เฮ้ย ยิ่งมาจูบมันเนี่ยไอ้สิ
เอา ผมสำหรับเกมนี้ก็จบสิ้นลงนะครับ โดยบะหมี่ผู้ชนะและผู้แพ้
ครับ
นะครับ เพราะว่าลุงชัย ค่อนข้างจะแบบมือไวหน่อยเอาหัวกระแทก นะครับ ถือว่าเป็นเสมอกันที่3คนนะครับ เอาเงินกองกลางนะครับ ไปซื้อไก่เดี๋ยวมาใส่แกงมาฟักนะครับ
ครับผม
เนาะจัดเมนูนี่ครับเนาะถือว่าเป็นเกมเป็นการเล่นสนุกสนานนะครับ ยามว่างหลังจากเสร็จสิ้นภาระหน้าที่นะครับ ซึ่งนำมาเล่น ประจำวันนะครับ สำหรับ FC ทุกท่านนะครับ ถ้าอยาก จะฮื้อเล่นเกมอะไรอย่างท่านก็สามารถคอมเมนต์มาได้มาบอกมากล่าวกันครับ เดี๋ยวผมกับลุงชัยและทีมงาน จะมาเล่นให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันครับสำหรับ คลิปนี้ก็จากลากันไป
ครับ
นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนักๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ตัวทุกช่องทางเลย โอเคครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อ่ะใส่